สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะกับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับ กราบเรียนเชิญเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาร่วมกันนะครับสร้าง โบสถ์วัดสว่างชาติประชาบำรุงนะครับแล้วก็ วันเสาร์ที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะครับวัดสว่างชาติประชาบำรุงจะมีการหล่อพระประธานเพื่อประดิษฐานในโบสถ์หลังใหม่ นะครับ เวลา สิบห้าจุดห้าเก้า น.นะครับเรียนเชิญเพื่อนสมาชิกนะครับมาร่วมกันนะครับ พิธีหรืองานก็จะเริ่มตั้งแต่ ช่วงเช้าจนถึง เวลาที่ทำการหล่อพระประธานนะครับกราบเรียนเชิญทุกท่านนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูการเตรียมงานแล้วก็บริเวณวัดนะครับ ไปกันครับไป ดูกันครับผม ตอนนี้นะครับทางวัดก็จะเตรียม เตานะครับเตา หล่อพระ อันนี้เนี่ยเป็นเตา พระประธานนะครับเตาพระประธาน ตอนนี้ก็กำลังหลอม หลอมอะไรเขาเรียกหลอม ขี้ผึ้งนะครับ <coughs> ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการหล่อ สมเด็จพุทธจารย์โตหนึ่งองค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร พระบูชานะครับอันนี้เป็นพระบูชาองค์เล็กครับ แล้วก็มีพิธีปลุกเสกด้วยนะครับวัตถุมงคลด้วยตรงนู้นนะฮะวัตถุมงคลนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทางวัดนะครับวัดกำลังจัดเตรียมสถานที่สำหรับวันเสาร์นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโบสถ์กันครับ อันนี้โบสถ์หลังเก่านะครับแล้วก็ ทางวัดสว่างชาติกำลัง จัดสร้างโบสถ์หลังใหม่นะครับ กำลังจัดสร้างโบสถ์หลังใหม่หลังนี้นะครับ ในการหล่อพระประธานนะครับพระประธานนี้ก็จะนำมาประดิษฐานอยู่ในโบสถ์หลังใหม่อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนสมาชิกเข้าไปชม ด้านในครับ เดินเข้าไปชมข้างในกันครับ อันนี้ด้านในโบสถ์นะครับหลังใหม่นะครับจะสวย นี่อันนี้ที่เพื่อนสมาชิกได้ร่วมกันซื้อปูนนะฮะ ปัจจัยมาซื้อปูนก็ได้กำแพงด้าน ด้านด้านข้างทั้งสองด้านนะครับทั้งสองด้านนี้ นี่นะครับบุญกุศลของเราก็ฝากไว้ในพระพุทธศาสนากันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือแท่นนะครับประดิษฐานของพระ ประธานนี่พระประธานจะอยู่ตรงนี้นะครับพระประธานจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันเสาร์นี้นะครับเรียนเชิญเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะ เสาร์ที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มารอพระประธานโบสถ์หลังใหม่ของวัดสว่างชาติประชาบำรุงนะครับนี่จะประดิษฐานณตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับ อ่ะไปดูรูปแบบพระประธานกันครับว่าสวยงามแค่ไหนครับ อ่ะก่อนที่เราจะชม รูปแบบพระประธานนะครับ โบสถ์หลังใหม่ก็มาชมบริเวณวัดก่อนนะครับ อันนี้เป็น พระปฐมนะครับองค์พระ พระปฐมที่เราได้ทำการจัดสร้างมาเมื่อสักห้าปีที่แล้วห้าหกปีที่แล้วนะครับ ในการหล่อปูนอันนี้ผมก็ได้ร่วมด้วยนะครับในการหล่อนะครับ ดูชมบริเวณวัดหน่อยครับ ผมจะพาเพื่อนสมาชิกมามา ดู วิหารหลวงพ่อว่างนะครับ วิหารหลวงพ่อธราวดี นะครับ อันนี้เป็นวิหาร หลวงพ่อว่างนะครับ พ่อธราวดีนะครับอันนี้คือหลวงพ่อธราวดีอายุ สองพัน กว่าปีนะครับ ที่ขุดพบที่ เมืองเก่ากำแพงแสนนะครับ หลวงพ่อว่างนะครับพระครูสุกิจธรรมสอนนะครับ และทางนู้นจะเป็นหลวงปู่สดนะครับหลวงปู่สดนะครับสด นะครับ มาเที่ยววัด สว่างชาติ ประชาบำรุงเราก็เข้ามากราบนมัสการ หลวงพ่อธราวดีนะครับ เดี๋ยวพาไปชม บรรยากาศอีกครับ ลงจากวิหารมาก็มาขอพรนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มาลูบนะครับ นะครับก็ เพื่อนสมาชิกเข้ามานะครับพรุ่งนี้ไอ้วันเสาร์นี้นะครับถ้ามาก็นี่ครับ แผ่นทองอะไรนะ
นี่สามร้อย
อันนี้
พัน
อันนี้ก็ก้อนทองทองเหลืองนะครับอันนี้ก็ทำบุญสามร้อยบาท
สามร้อยบาทอันนี้เจ็ดกิโลนี่พัน
แล้วก็ถ้าอันใหญ่อย่างนี้หนึ่งพันบาท
พันบาท
กี่กิโลครับหลวงอ่าโอ้โหเจ็ดกิโล
เจ็ด ก็ใส่สามล้อมันกิ้งแข่งแตกอ่ะเมื่อกี้
โอ้ น่าน่าทำเวทนะเนี่ย <laughs> หน่ักดีจัง นะครับอันนี้นะครับหนึ่งพัน
แล้วรวยรวยนี่
บาทนะครับแล้วก็สามร้อยบาทแล้วก็แล้วแต่จิตศรัทธาก็จะเป็นแผ่น จะเป็นแผ่นอ่าเขาเรียกแผ่นทองเหลืองนะครับอย่างนี้นะครับ รูปแบบพระประธานนะครับผมก็ดึงมาจากโทรศัพท์แล้วกันนะครับ นี่ครับ วัดสว่างชาติประชาบำรุงนะครับรอ พระประธานในวันเสาร์นี้นะครับและก็นี่คือรูปแบบของพระประธานนะครับ สมเด็จองค์ปฐม นะครับอันนี้สวยงามแน่นะครับ ครับเรียนเชิญเพื่อนสมาชิกนะครับมาร่วมกันนะครับสร้างโบสถ์นะครับนี่ สร้างโบสถ์หลังใหม่นะครับมาหล่อพระประธานปัจจัยก็ นำมาสร้างโบสถ์ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเพจของวัดนะครับ นี่ผมก็นี่หลวงปู่แพ้วปวโรนะครับเมตตา อธิษฐานจิตให้ ในก้อนทองเหลืองนะครับแล้วก็จะมีเกจิอาจารย์หลายๆท่านนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาตัวเนี้ยมาตอนนี้จริงมันได้สู้มันเตี้ยไป
นะครับกราบเรียนเชิญเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาร่วมกันนะครับ มาร่วมกันหล่อพระประธาน เพื่อประดิษฐานในโบสถ์หลังใหม่ของวัดสว่างชาติประชาบำรุงนะครับ วันเสาร์ที่ห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้ก็เจ้าของที่นะครับ เจ้าของที่ที่มอบ ที่ดินนะครับ ให้กับวัดสว่างชาติประชาบำรุงนะครับ ก็คือ กำนันสาริ้ววิมูลชาตินะครับ ซึ่งเป็นคุณยายของกับผมเองนะครับ ได้มอบที่ดินนะครับจำนวนแปดสิบสามไร่นะครับ มอบให้กับวัดสว่างชาติประชาบำรุง นะครับ บุญกุศล ยายสาริ้วนี่พูดจริงๆก็คือ กินไม่หมดนะครับ ใช้ไม่หมดนะครับ นี่เจ้าของที่ครับ อันนี้บริเวณชาย คลองนะครับ ของบริเวณวัดสว่างชาติประชาบำรุงก็จะมีแพให้เพื่อนสมาชิกได้มานั่งเล่นได้นะครับแล้วก็มีอาหารปล่อยปลาปลาจะเยอะมากนะครับที่นี่ปลาเยอะมาก นะครับเขาเรียกว่าคลองท่าสารบางปลาเนี่ยนะเห็นปลาขึ้นขึ้น นะครับเขาเรียกว่าคลองท่าสารบางปลานะครับ นี่ที่ฐานนะครับ ของท่าสารบางปลา แล้วก็เจ้าของที่ยายสาลิวเขาก็ขออยู่ตรงนู้นนะเนี่ยนะฮะเจดีย์เขาอยู่อยู่นู้นนะครับ เขาขออยู่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศของท่าสารบางปลาครับในบริเวณวัดสว่างชาติประชาบำรุงครับ ก็ กลับเรียนเชิญเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาร่วมกันนะครับ รอพระประธานนะครับ เพื่อประดิษฐานในโบสถ์หลังใหม่ของวัดสว่างชาติประชาบำรุงนะครับวันเสาร์ที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้มาเจอกันนะครับเวลานะครับในการหล่อก็คือ สิบห้าจุดห้าเก้า นะครับ สิบห้าจุดห้าเก้า น.นะครับก็คือบ่ายสามโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับแต่ว่าช่วงเช้าหรือก่อนนะครับก็จะมีการที่เรามา เขียนแผ่นทองนะครับเขียนก้อนทองเพื่อจะนำไปหล่อไปหลอมนะครับ นะครับก็แล้วแต่จิตศรัทธาของเพื่อนสมาชิกนะครับก็มาร่วมกันนะครับวันเสาร์นี้เจอกันครับผมสวัสดีครับ